สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมง มีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้สามารถเมลขึ้นมาได้นะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถกดย้อนกลับได้เลยนะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ กดไปของแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะ เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ บริการตรงนี้ขอเลือกเป็นอันบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ นำมาวางได้เลยนะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะคะ ใส่ไป 100 นะคะ ในราคา 12 บาทกดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารเอา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์ไปส่งให้ตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะรอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ตัวนี้นะคะดาวน์โหลดได้ของคอมพิวเตอร์นะคะ คือ PC และมือถือ Android iOS เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือนะคะ กดไปตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถ สร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะหากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์วันนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ยอดสมาชิกขึ้นกันหรือยังนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 272 นะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ รีกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยอดสมาชิกก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแผนธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm-th นะคะ